สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มพวกผมจะมาขอนำเสนอโปรเจกต์ในหัวข้อ การวิเคราะห์พฤติกรรมของเสาเข็มเดี่ยวเมื่อได้รับแรงกระทำทางด้านข้างด้วยวิธีเชิงวิเคราะห์และวิธีเชิงตัวเลข โดยมีผม Sippapas Suwanchol
สวัสดีครับ ผมสุทิวัส นาคศรี
สวัสดีครับ ผมพล พงศ์สุวรรณ
อาจารย์ที่ปรึกษาได้แก่ รองศาสตราจารย์ดรวรัตน์ ก้องกิจกุลครับ
วัตถุประสงค์ของงานวิจัย การศึกษาวิธีการวิเคราะห์เสาเข็มเดี่ยวรับแรงด้านข้างด้วย 1. Analytical Method มี Non-dimensional Method Loss Method Characteristic Load Method 2. Numerical Method มี Finite Element Method Finite Difference Method ขอบเขตของงานวิจัย 1. วิเคราะห์พฤติกรรมของเสาเข็มเดี่ยวด้วยวิธีการต่างๆที่ได้กล่าวไปข้างต้น 2. แรงกระทำเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทิศทางเดียว โดยเงื่อนไขที่หัวเสาเข็มเป็นแบบยึดแน่น 3. ชั้นดินที่ใช้วิเคราะห์เป็นดินทราย 4. เปรียบเทียบผลการวิเคราะห์กับผลการทดสอบจากการวิจัยของพงษ์พันธ์ สืบถวิลกุล
ที่มาและความสำคัญนะครับ เสาเข็มทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการถ่ายเทน้ำหนักของตัวอาคารลงสู่พื้นดิน ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นแรงกระทำในแนวดิ่งนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเสาเข็มยังต้องรับแรงกระทำทางด้านข้างอีกด้วย ซึ่งในบางครั้งอาจเกิดโมเมนต์ร่วมด้วยนะครับ ซึ่งประเด็นสำคัญเมื่อเสาเข็มได้รับแรงกระทำทางด้านข้างแล้ว เราจะสามารถทำนายการเสียรูปและแรงภายในได้อย่างไรครับ ทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับ สมมติฐานที่เป็นพื้นฐานของทุกวิธีได้แก่ สมมติฐานของวิงเกอร์ สมมุติให้ดินมีพฤติกรรมเป็นเหมือนสปริงหลาย ๆ อันที่ระดับความลึกต่าง ๆ เมื่อเสาเข็มได้รับแรงกระทำด้านข้าง เสาเข็มก็จะเกิดแรงปฏิกิริยาของดินขึ้น ซึ่งก็เปรียบเสมือนแรงของสปริงที่ต้านเสาเข็มเอาไว้ การเคลื่อนที่ของเสาเข็มก็คือการหดตัวของสปริง เมื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างค่าแรงปฏิกิริยาของดินกับการเสียรูปที่เกิดขึ้น ซึ่งจะถูกเรียกว่า PY curve จะได้ดังรูปนะครับ ความชันของ PY curve ถูกเรียกว่า KH prime หรือ modulus of subgrade reaction ในบางหนังสืออาจเรียกว่า ES หรือ soil modulus ซึ่งมีค่าเท่ากับลบ P ส่วน Y ซึ่งในปี 1955 เทสกิเสนอว่าค่า KH prime หรือ ES จะเพิ่มขึ้นเป็นเส้นตรงตามความลึก โดยที่ค่า NH คือ constant of modulus of subgrade reaction ซึ่ง Reed ได้เสนอกราฟความสัมพันธ์เพื่อหาค่า NH ดังกราฟนี้นะครับ ทฤษฎีสำหรับวิธี Finite Difference นะครับ จาก Beam Theory และการประมาณเชิงอนุพันธ์ จะทำให้เราได้สมการเชิงอนุพันธ์สำหรับเสาเข็มรับแรงด้านข้าง จะเห็นได้ว่า ES ซึ่งเป็นสมมติฐานของวิงเกอร์ถูก apply ใช้ในส่วนนี้นะครับสำหรับขั้นตอนในการวิเคราะห์ทำการแบ่งจุดต่อออกเป็น 20 จุด จากสมการนี้จะสามารถสร้างสมการได้ทั้งหมด 21 สมการ ซึ่งมีตัวแปรทั้งหมด 25 ตัวแปร จึงต้องทำการเพิ่มสมการโดยการ apply boundary condition นะครับ โดยที่เงื่อนไขที่ปลายเสาเข็มได้แก่โมเมนต์และแรงเฉือนเป็นศูนย์จะได้สมการดังนี้ครับ ส่วนเงื่อนไขที่หัวเสาเข็มได้แก่แรงเฉือนเท่ากับ PT และความชันเป็นศูนย์จะได้สมการดังนี้ครับ จากนั้นใช้วิธีการ Matrix Inverse ในการแก้สมการโดยใช้ Microsoft Excel นะครับ จะได้ผลลัพธ์เป็นค่า y ตามจุดต่อต่างๆ และสามารถหาค่าแรงภายในได้จากสมการชุดนี้ครับ ในการศึกษาด้วยวิธีการนี้จะแบ่งกรณีศึกษาออกเป็น 2 กรณี ได้แก่ K คงที่ตามความลึก และ K ไม่คงที่ตามความลึก
ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับ Non-dimensional Method วิธีนี้เป็นวิธีเสนอโดย Matlock และ Rees ให้ผลลัพธ์เป็นแรงภายในและการหดตัวตามตำแหน่งต่างๆของเสาเข็ม มีตัวแปรสำคัญ 2 ตัวคือ T และ Z โดยจะสามารถคำนวณแรงภายในและการหดตัวได้จากสมการชุดนี้ ขั้นตอนในการวิเคราะห์วิธี Non-dimensional Method 1. หาค่า T 2. หาค่า Z ตามตำแหน่ง x ต่างๆ จากนั้นไปหาค่าสัมประสิทธิ์จากตาราง เมื่อเราได้ค่าสัมประสิทธิ์แล้ว เราจะสามารถหาค่าการโก่งตัวและแรงภายในได้จากสมการที่ได้กล่าวไปข้างต้น โดย HT คือแรงที่กระทำที่หัวเข็ม ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับ Characteristic Load Method เป็นวิธีเสนอโดยดันแคนและคณะ เสนอใช้วิธีแรงลักษณะเฉพาะสำหรับพิจารณาการโก่งตัวและโมเมนต์มากสุดที่หัวเข็ม มีค่าพารามิเตอร์สำคัญสองค่าคือแรงลักษณะเฉพาะและโมเมนต์ลักษณะเฉพาะสามารถหาได้จากสองสมการนี้ โดยจะมีค่าคงที่ที่ใช้ในการคำนวณคือ EP RI Effective Gamma V Effective P KP ขั้นตอนการวิเคราะห์วิธี Characteristic Load Method 1. ตรวจสอบความยาว L minimum 2. หาค่าแรงลักษณะเฉพาะ 3. หาค่าโมเมนต์ลักษณะเฉพาะ 4. หาค่าการโก่งตัวที่ระดับผิวดินจากสมการ XT 5. หาค่าโมเมนต์สูงสุดที่เกิดในเสาเข็ม Mmax
ทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องในส่วนของ Finite Element Method โดยใช้ Plaxis 2D การกำหนดลักษณะของปัญหามี 2 แบบ 1. Plane Strain เป็นการวิเคราะห์ปัญหาที่มีความสอดคล้องกับหน่วยแรงที่ในทิศทางตั้งฉากกับระนาบ 2. Axis Symmetry เป็นการวิเคราะห์ปัญหาที่มีความสมมาตร โดยมีรัศมีที่สม่ำเสมอ การเลือกใช้ Embedded Beam Row โดยใช้หลักการอัตราส่วน L ส่วน D เมื่ออัตราส่วน L ส่วน D เท่ากับ 1 เปรียบเสมือนกำแพง เมื่อ L ส่วน D เท่ากับ 1.5 ถึง 5 เปรียบเสมือนแถวของเสาเข็ม เมื่อ L ส่วน D มากกว่า 5 เสาเข็มเปรียบเสมือนเสาเข็มเดี่ยว ตารางด้านล่างแสดงความเหมาะสมของแบบจำลองต่างๆ สำหรับวิธีการวิเคราะห์ด้วยโปรแกรม Plaxis 2D 1. Start a new project กำหนดลักษณะปัญหาแบบ Plane Strain 2. ทำการ Create Model ดินที่ใช้เป็นทราย วิเคราะห์การวิบัติแบบมอร์คูลอม เสาเข็มที่ใช้เป็น Embedded Beam Row ที่มีอัตราส่วน L ส่วน D เท่ากับ 50 และวิเคราะห์แบบ Linear Elastic 3. ใส่ค่าพารามิเตอร์ลงในแบบจำลอง 4. ทำการกำหนดการเคลื่อนที่ที่หัวของเสาเข็ม 5. ทำการ Generate Mesh 6. ทำการใส่แรงที่หัวของเสาเข็ม 7. ทำการรันโปรแกรม 8. ทำการ Output ในการ Output ค่า Displacement ที่ตำแหน่งต่างๆของเสาเข็มมีดังนี้ สำหรับการ Output Shear Force และ Bending Moment มีขั้นตอนดังนี้ พารามิเตอร์ที่ใช้ในการโมเดลมีดังนี้
ผลการศึกษาและการอภิปรายผล โดยในการวิเคราะห์ผลเราจะแบ่งเป็น 3 ส่วน 1. เปรียบเทียบ PH YH Curve 2. เปรียบเทียบวิธีการที่ให้ผลลัพธ์เป็นแรงภายในและการโก่งตัวตามตำแหน่งของเสาเข็ม 3. เปรียบเทียบวิธีการที่ให้ผลลัพธ์เป็นการโก่งตัวที่ผิวดินและโมเมนต์สูงสุดที่เกิดขึ้นในเสาเข็ม โดยจะขอสรุปผลลัพธ์ที่ได้จากวิธีการต่างๆอีกครั้ง 1. วิธีที่ให้ผลลัพธ์เป็นแรงภายในและการโก่งตัวตามตำแหน่งของเสาเข็ม 2. วิธีที่ให้ผลลัพธ์เป็นการโก่งตัวที่ผิวดินและโมเมนต์สูงสุดในเสาเข็ม
ในส่วนแรกนะครับ การเปรียบเทียบ PH YH curve PH คือแรงที่กระทำที่หัวของเสาเข็ม และ YH คือค่าการโก่งตัวที่หัวของเสาเข็มครับ จะสังเกตได้ชัดเจนว่าลักษณะของ PH YH curve ที่ได้จาก NDM Poulos FEM และ FDM มีลักษณะเชิงเส้น ซึ่งแตกต่างกับ CLM ที่มีลักษณะไม่เชิงเส้นเหมือนกันกับผลจากการทดสอบครับ โดยหากพิจารณาที่ค่าแรง 50 นิวตัน จะพบว่าผลลัพธ์ที่ได้จากการวิเคราะห์มีความสอดคล้องกับการทดสอบนะครับ แต่หากพิจารณาที่ 150 นิวตัน จะสังเกตได้ว่าผลลัพธ์ที่ได้จากวิธีการต่างๆ มีความสอดคล้องน้อยลงนะครับ
ในส่วนที่ 2 เปรียบเทียบวิธีการที่ให้ผลลัพธ์เป็นแรงภายในและการโก่งตัวตามตำแหน่งต่างๆของเสาเข็ม เมื่อนำมาเปรียบเทียบผลกับการทดสอบ โดยแสดงค่าที่แรงเท่ากับ 50 และ 150 นิวตัน จะเห็นได้ว่าที่แรงเท่ากับ 50 นิวตัน ลักษณะของโค้งมีความสอดคล้องกัน แต่เมื่อดูกราฟที่แรง 150 นิวตัน ลักษณะของโค้งจะสอดคล้องกันน้อยลง ซึ่งจะสอดคล้องกับความสัมพันธ์ PH by H curve ที่ได้กล่าวไปในส่วนแรก แต่จากการพิจารณาแรงปฏิกิริยาของดินในส่วนของ FDM มีลักษณะที่แตกต่างจากการทดลองค่อนข้างมาก มีความเป็นไปได้ดังนี้
ความเป็นไปได้ที่ทำให้ผลจากการวิเคราะห์ไม่สอดคล้องกับผลจากการทดสอบนะครับ ปัญหาที่1นะครับตำแหน่งของแรงที่กระทำในการทดสอบนะครับ เป็นไปทางรูปทางขวาครับ ซึ่งแตกต่างจากการวิเคราะห์ที่เป็นไปทางรูปทางซ้ายครับ ปัญหาที่2นะครับ ลักษณะของหัวเสาเข็มนั้น มีการใส่ข้อต่อไว้เพื่อไม่ให้เกิดการหมุนครับ และจะทำให้ไม่เกิดโมเมนต์ขึ้น แต่เนื่องจากเมื่อเกิดการโก่งตัวของเสาเข็มไประยะหนึ่ง ข้อต่อหมุนจนสุด จึงทำให้พฤติกรรมหลังจากนี้มีลักษณะเป็น fix ครับ จึงทำให้สมมติฐานได้ว่าลักษณะของหัวเสาเข็มในการทดสอบนั้นเป็น partially fix ครับ และอีกประเด็นหนึ่งได้แก่แรงที่กระทำนั้นจะมีลักษณะตั้งฉากกับผิวเสาเข็มเสมอครับ ซึ่งแตกต่างจากการวิเคราะห์ที่มีลักษณะอยู่ในแนวราบนะครับ
ในส่วนที่ผ่านมาเป็นการพิจารณาเฉพาะลักษณะของเส้นโค้ง ในหัวข้อนี้จะแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างที่ชัดเจนมากขึ้น โดยเราจะใช้ค่า root mean square error เข้ามาช่วยในการพิจารณาดังตารางต่อไปนี้ ตารางด้านซ้ายมือจะเป็น FDMK constant ตารางด้านขวามือจะเป็น FDMK vary ต่อมา ตารางด้านซ้ายมือจะเป็น NDM ตารางด้านขวามือจะเป็น FEM โดยส่วนของกราฟเปรียบเทียบค่า RMSE ของวิธีต่างๆ แสดงดังต่อไปนี้ กราฟด้านซ้ายเป็นการโก่งตัวของเสาเข็ม กราฟด้านขวาเป็น bending moment ต่อมา กราฟด้านซ้ายจะเป็น shear force กราฟด้านขวาจะเป็น soil reaction ในส่วนของกราฟแท่ง RMSE จะสรุปได้ว่า เมื่อมีแรงกระทำที่หัวของเสาเข็มมากขึ้น ผลลัพธ์จากการวิเคราะห์จะมีความสอดคล้องกับผลของการทดสอบน้อยลง ในส่วนของ FDM จะสังเกตได้ว่าการใช้ค่า K ที่เพิ่มตามความลึก ให้ผลที่แม่นยำกว่า K คงที่ตามความลึก
และในส่วนสุดท้ายนะครับ การเปรียบเทียบวิธีการที่ให้ผลลัพธ์เป็นการโก่งตัวที่ผิวดินและโมเมนต์สูงสุดในเสาเข็ม ซึ่งจะขอนำผลจากการวิเคราะห์ RMSE มาเปรียบเทียบด้วย โดยเลือกวิธีการที่แม่นยำที่สุดได้แก่ FDM K Vary และ NDM ตามลำดับ เมื่อพิจารณาจากการโก่งตัวที่ผิวดินในรูปทางซ้ายพบว่า CLM ให้ผลการวิเคราะห์ที่มีความสอดคล้องกับผลการทดสอบมากที่สุด เช่นเดียวกันหากพิจารณาที่ค่าโมเมนต์ในรูปทางขวา วิธีการ NDM และ Pulos ให้ผลลัพธ์ที่มีค่าน้อยกว่าการทดสอบเสมอ ซึ่งแตกต่างจาก CLM ที่ให้ผลลัพธ์ที่สูงกว่า หากพิจารณาจากปัญหาที่ได้กล่าวไปข้างต้น หัวเสาเข็มในการวิเคราะห์มีลักษณะเป็น fix ซึ่งมีแนวโน้มที่จะให้ค่าโมเมนต์ที่สูงกว่าการทดสอบที่มีลักษณะเป็น partially fix จึงทำให้ค่าโมเมนต์ที่ได้จากวิเคราะห์มีแนวโน้มที่จะต้องสูงกว่าการทดสอบ CLM จึงเป็นวิธีการที่ให้ผลสอดคล้องมากที่สุด บทสรุปนะครับ วิธี NDM Poulos FEM ให้ลักษณะของ PHYH curve ที่เป็น linear ผลการวิเคราะห์มีความสอดคล้องกับการทดสอบเมื่อ P มีค่าน้อย และเริ่มสอดคล้องน้อยลงเมื่อ P มีค่ามากขึ้น โดยที่ FDM ให้ผลเหมือนกันกับ 3 วิธีข้างต้นนะครับ โดยที่กรณีที่ K ไม่คงที่ให้ผลลัพธ์ที่มีความสอดคล้องมากกว่า K คงที่ และสุดท้ายสำหรับ CLM ให้ลักษณะของ PHYH curve ที่เป็น nonlinear ผลการวิเคราะห์มีความสอดคล้องกับผลจากการทดสอบมากกว่าทุกวิธีนะครับ เนื่องจากยังคงมีความสอดคล้องแม้ค่า P จะมีค่ามากขึ้นครับ กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ